ควรไปแดกบักสัตว์
วงอะไรนะครับ วงฮันแนว เย็นเดียวแล้ว
เด้อพี่น้อง โอ้โหมาเลยพี่น้องแซ่บจังพี่น้อง แซ่บจังขอบคุณพี่น้อง อืม แซ่บอีหลีครับ
เอาห้างใดสู้เอาห้างใดเอาห้างใด
ตับพี่น้องโอ้
ทาน
เรียกทอดไก่ได้ความเนี่ยปากก็ตาสวดนะ
คำกินปม
โอ้ยโว้ ขั้วสุกจากอันป่ะ
ขั้วบ่ละ เออไม่ว่าเขาแล้ว
ขั้วขั้วสุกจากอันไหน
เออ
ขึ้นเลย
อะไร
ปุ๊บขึ้นเลย
ได้ได้ยิ่งกว่า
เข้ามาเลย แม่
อ๋อผักกูดนี่ไหมวะ
แต่ไม่มีเก้าอี้ไม่เป็นไรของตาลอ่ะของ กูซาวเช็คเมื่อวานนี้กูยังเอาให้มึงเบิ่งอยู่
ทำไมมันใช่ขาดวะ เกิดจากอะไรอ่ะ
ไม่กินหรอก
ดู
แม่งอ่ะ
บ่ได้กินมันมากินมันมากินมันหัวอย่างเดียว
ปลานะ ขี้ขี้พ่อ
สุดยอดเลยวะอาจารย์ สุดยอดสุดยอด
พ่อเพื่อนรักกูซะขี่ชัวดับ
อืม
จะมาสิไปหันละ ไปแบะก่อนดิความหมาย
เอาเอาเอาซะ
โอ้ กูไอเทพไหม
โอ้
ส่งของครับเอเย่ ลืมไหมอ่ะเอเย่
จมปูดจมแปดดูบนทรงก็แตก
ลืมแล้ว มานี่ดิ
จมปูดจมแปดนั่นเลย เดี๋ยวมาลงมาจากร้านมึงนะ
ให้เร็วๆไม่มีใครเลย
โอ้ยอมกินไปหมดแล้วเอาตัวนี้ไปงั้น
สมองมันเริ่มช้าแล้วว่ะพี่
ใช่
มันเริ่มมาแล้วเนี่ย
สุดยอด สุดยอดครับ
น้องกูตำส้มบ่เคยผิดหวังเลยว่ะ
เรื่องก่อน
อืม
เหลืองแล้วว่ะ
มาแล้ว
ของมันดี
จ่ารอดกว่า
บาท
ไม่จะปากแง้งมาหรอกบักฮามึงเนี่ย
ไหนก็บอกว่ามัน กินน้ำเต้าเจี้ยวนะ
อู้เป่าแรงแกจับตาก็เลยบัดเนี่ย
มันนอนเนาะ
กระแสบตาละเนาะ
เป่ากระเป๋าแห้งโพด
แม่แม่แม่
ตาแล้วเนาะ
ได้คอนเทนต์เลยเนาะแม่
สิเปียก
พอละ
เปียกบ่ตัวใดเราแสบตานี่แล้ว
ต้มไก่ให้ผู้บ้ากรุงเทพ
เก็บไว้หัวมันแรงก่อน
มีเอลกู
ลองรู้ไม่นานหรอครับ
หมอปลายังว่าเป็นแล้ว
กินมาแล้วกินมาแล้วนั่งเฝ้าเขากิน
ผมเย่ผมเย่
พี่หนีไป หนีไปกิน
แล้วกินข้าวข้างกันคือ
กินมาปะ ฮะ
ดักมึง
ครับ